ทุกคนคะ ใครมีปัญหาเรื่องแบบทาลิปสีที่แบบโปรดปรานของเราแล้วแบบว่ามันหลุดง่ายต้องเติมบ่อยๆ กินข้าวกินน้ำก็ต้องเติม กินน้ำก็ติดแก้ว ติดหน้ากากด้วยนะ หอมแก้มใครก็หลุดติดเขาอะไรแบบเนี้ยเนอะคือแบบมิงเองก็มีลิปแบบประเภทนี้เยอะ คือไม่ใช่ลิปที่แบบว่าติดทนติดนานอะเนาะ เราก็คืออยากจะแก้ปัญหาด้วยกันแบบฉันไม่อยากทิ้งของพวกนี้หรอกเนาะ มิงก็เลยแบบว่าอ่ะทาก่อน อ่ะ ทาสีที่เราเราชอบที่เรามีอยู่แบบเนี้ย แต่เป็นส่วนใหญ่อะมันก็จะเป็นลิปที่แบบว่าจูบหลุดอะอย่างเงี้ย หาก่อน หากระดาษที่แบบว่าใช้ได้ก่อน เช็ดเลอะไปหมดแล้ว อืม นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ จูบแล้วหลุดถูกปะเนาะ แต่แก้ปัญหาด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวที่ล็อกสีลิปให้อยู่ดี ให้ติดทนนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นแท่งแบบนี้ค่ะ ดึงปุ๊บนะ บิดค่ะ ตืดตืดตืดจะเป็นเนื้อครีมออกมาแบบนี้เห็นไหม ทาเลย พอลิปอะทั่วไปที่แบบว่าติดทนอะจะทำให้ปากแห้ง อันนี้เราก็ทาเลยนะคะ เขาจะไม่มีสีนะคะ เราทาทับสีอะไรก็ได้ เขาจะทำให้ fix สีลิปสติกนะ อยู่ดีอยู่ทนนะคะ ไปจูบใครก็ไม่หลุด กินข้าวกินน้ำก็ไม่หลุด สำหรับคนที่ขี้เกียจเติมปากบ่อยๆนะคะ เราไม่อยากจะโยนทิ้งลิปสติกเดิมๆที่มีอยู่นะคะ และทำให้ปากชุ่มชื่นด้วยนะคะ แล้วก็ปากไม่ดำ ใช้ตัวนี้แก้ไขได้เลยนะคะ ทำให้ลิปติดดีติดทนนะคะ แล้วราคาดีด้วยรู้สึกว่า ยี่สิบ กว่าบาทหรือประมาณนี้ flash sale ก็จะถูกขึ้นนะคะ ตัวนี้ทำให้ลิปติดดีติดทนและปากนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้เนาะ รอให้แห้งแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะทาสีอะไรก็ตามนะ ทาแท่งนี้ทับไปได้เลย ไม่ติดนะ